สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางฮานอยนะคะ กับช่องตัวเลขพารวยชาแนลจ้า แนวทางฮานอยพิเศษปกติกับ วี ไอ พี วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางเรามาดูแนวทางย้อนหลังกันก่อนแล้วกันนะคะ วันของวันที่ สิบ เนาะ เด่นรูดทั้งสองช่องนะคะ ช่องแรก สอง สาม ช่องที่สองนั้นหกกับห้านะคะ เอ่อ ช่องแรกมาที่ เก้าสอง เมื่อวานแอดมินให้กลับหัว หก เป็น เก้า ถ้าท่านใดกลับหัวก็ยินดีด้วยนะคะ เข้าที่ เก้าสอง แล้วก็มารอบปกติ เอ้า เมื่อวานต่อเนาะ สองสอง กับ สองหนึ่ง นะคะ รูดเด้งบนล่าง สำหรับรอบ วี นั้นไม่มานะคะ แต่ช่องที่สองนั้นมา ห้าเจ็ด แล้วก็ออกมา ห้าเจ็ด ตัวเดียว <laughs> มา ห้าเจ็ด รอบเดียวนะคะ โอเค เรามาดูกันชุดเลขชุดกันนะคะ เลขชุดเข้าที่ ห้าเจ็ด รอบพิเศษคือชุดเน้นนะคะ แล้วก็มา หนึ่งเจ็ด รอบ V แอดมินไม่ได้เน้นเนาะ แต่ว่าแนวทางมันมาเนาะ ก็ยินดีกับท่านที่ตามแนวทางด้วยนะคะ อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะจ๊ะ ท่านใดอยากสนับสนุนแบ่งปันน้ำใจให้กับแอดมินหรือเด็กๆที่บ้านแอดมินก็เลขบัญชีที่หน้าจอเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เรามาดูของวันที่ สิบเอ็ด กันต่อเลยค่ะ แนวทางวันที่ สิบเอ็ด เด่นรูดช่องแรก สี่ กับ ห้า นะคะ ช่องที่สองนั้น หก กับ ห้า ชน ห้า ห้า จะมาไหมเนาะ เอ่อ แต่ว่าแนวทางนั้นจับชุดวิน สี่ หก สี่ ห้า ห้า หก ห้า ห้า นะคะ ถ้ากันก็กลับหัวนะ สำหรับชุดเลขชุดนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ เลขชุดมี เจ็ดศูนย์ ได้ชุดเดิมเนาะ แนวทางนั้น ชนชุดเดิมหลายสูตรแอดมินนำมาจับนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ แล้วก็หกห้านะคะ เอ่อ ท่านใดรอชุดเน้นก็ เตรียมไว้นะคะ ท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมแนวทาง กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางถัดไปเนาะ มีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ ลาวพัฒนานะคะ อย่างวันที่ สิบ นั้นหวยลาวเข้าที่ สองสี่ ข้างบนไปนะคะ ชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นมี เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดสาม หกสาม หกสี่ หกห้า ฟังอีกครั้งนะคะ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดสาม หกสาม หกสี่ แล้วก็หกห้านะคะ นี่คือแนวทางชุดเน้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยใกล้เข้ามาแล้วนะคะ บางครั้งแอดมินลงแนวทางไม่เป็นเวลาเนาะ แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับท่านที่รอชมช่วง ค่ำนะ แอดมินติดทำงานแล้วก็บางครั้งมันเวลาไม่ตรงนะคะ เวลาว่างไม่ตรงกลับมาบางทีก็ดึกแล้ว กลับมาคำนวณก็ล้าแล้วเนาะ แอดมินเลยไม่ได้ ลงให้เป็นเวลานะคะ ก็ต้องขออภัยแต่ว่าลงให้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีจ้า